ครับก็มาฟัง เรื่อง เล่าเรื่องหนึ่งจาก ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่ผมฟังมาอีกรอบนะครับ นักวิทยาศาสตร์ลงทุน ทำจรวดเพื่อไปสำรวจอวกาศ บน อวกาศต่างๆ โดยใช้เงินมูลค่าหลายพันล้าน แต่ไม่ได้สำรวจไม่ได้คิดค้นเรื่องการ จดบันทึกการเขียน ปากกาที่เขียนในกระดาษแล้ว มันไม่ติด เนื่องจากบนอวกาศนั้น ไม่มีน้ำหนักเลยทำให้หมึก ลอยในอากาศได้ นักวิทยาศาสตร์ก็ส่งข้อมูลมาด้านล่างให้ ด้านล่างนี้วิเคราะห์คิดค้นหมึกที่ไม่ลอย ในอากาศ ซึ่งสามารถจดบันทึกในกระดาษได้ นักวิทยาศาสตร์ข้างล่างได้คิดค้น ลงทุนในการคิดค้นหมดเป็นพันล้านเพื่อจะทำปากกาที่ จดบันทึกในกระดาษโดยที่หมึกจะไม่ลอยตัว นักวิทยาศาสตร์เขาคิดแล้วคิดอีกคิดค้น ช่วยกันคิด ช่วยกันวิเคราะห์ แล้วก็มี ท่านท่านหนึ่งเดินมา นักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งเดินมา น่าจะมาจากที่อื่น ก็เลยบอกว่า ดินสอก็สามารถเขียนได้เหมือนกัน แล้วจะไปคิดทำไมในเมื่อดินสอก็สามารถเขียนแล้วติดเหมือนกัน โดยที่ไม่มีหมึกลอยในอากาศแน่นอน เห็นครับนักวิทยาศาสตร์ชุดแรกก็อึ้ง คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวสิ่งที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ สามารถเขียนได้เหมือนปากกา และหมึกก็จะไม่ลอยในอากาศได้ เห็นไหมครับ เรื่องเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราคิดว่ามันยากที่สุดอาจจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด บางเรื่องมองเลย ความยากของของของงาน แต่ไม่ได้มองว่า จริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถทดแทนกันได้ ดังเรื่องที่ผมเล่ามาข้างต้น เพราะฉะนั้นจงมอง เรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่ายๆ ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะคิดออกเอง โอเคนะครับก็ขอบคุณท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่ บรรยายมาผมก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังต่อ สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไป